เมนูแปลกครับผม ปลาชัคเกอร์เผาเกลือ มื้อนี้พี่น้องรอชิมเด้อ
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของนักตกปลาพาแซบ วันนี้มีเมนูแปลกมานำเสนอครับผม นั่นก็คือปลาชัคเกอร์เผา เคยกินบ่พี่น้อง กล้ากินบ่ บางคนก็ว่าผมบ่กล้ากินดอกนั่นเด้ แค่เผาเล่นนะ บ่เห็นกินจักเทื่อนะ บางคนก็อาจสิเคยกินอยู่ว่า บางคนก็บ่กล้ากิน มาพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาชมมาชิมนำกันครับผม ว่ารสชาติเคยเป็นจั่งใด ก่อนอื่นผมก็ขอแกะเกล็ดออกก่อนครับผม เกล็ดนี่แข็งมาก เนื้อเขาก็จะมีอยู่เฉพาะเส้นนี้เลยครับ ถ้าแม่นเป็นงัวควายก็ซี้นสัน เดี๋ยวผมขอแกะเกล็ดออกนะครับ เกล็ดแข็งโป๊ก ผมเผาไว้แล้วเด้นี่ครับผม มันมีเนื้อบ่ นี่เนื้อ ดมกลิ่น กลิ่นสิเป็นแบบสิบ่คาวคือปลาทั่วไปเลยครับผม นะ ผมลองชิมแต่เนื้อเบิ่ง เนื้อสิคล้ายๆ เนื้อไก่ครับ มีรสชาตินะครับ เนื้อแน่นดีครับผม ผมมีน้ำจิ้มเปรี้ยวมานำ จิ้มแจ่วเบิ่งดู เนื้อแน่น คือเนื้อไก่เลยครับผม แซ่บ เนื้อปลาชัคเกอร์หรือปลาดูดฝุ่น ขอแกะพี่น้อง นี่ แซ่บเนาะ ทางไอ้อเมริกาใต้เขานิยมกินเลยครับ ทางประเทศบราซิล เขากินกันแบบเป็นล่ำเป็นสันเลย แต่มาทางบ้านเฮานี่บ่ค่อยมีคนกิน บ่กล้ากิน เนื้อแน่นมาก แซ่บอยู่ครับผม แต่กินบ่คาว แต่เนื้อเขาบ่หลาย แยกก่อน เกล็ดนี่แบบแข็งมากนะ กินให้เบิ่งนะครับว่ามันกินได้ บางคนก็บ่กล้ากิน ผมเนี่ยทดสอบให้เบิ่ง มันเนื้อเขาสิมีอยู่ประมาณนี้ล่ะ คือจั่งซี้นสันนั่นล่ะพี่น้องนะ เนื้อแน่น ได้ตัวใหญ่ๆ หลายๆ ตัวนี่ มาเลาะเอาแต่เนื้อไปเฮ็ดผัดฉ่าผัดเผ็ดนี่ เด็ดเลยครับผม ไข่ยังก็แซ่บนะ แต่ผมบ่เคยกินไข่จักเทื่อ อยากลองกินอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าไปหาเอาหม่องใด ไข่มันสิเป็นพวงเป็นหยัง มันอยู่ มันวางไข่ในใต้น้ำ เนื้อมีอยู่แค่นี้ครับผม สรุปแล้วกินได้อยู่นะครับผม แต่เนื้อมันมีหน่อย คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม มากินให้เบิ่ง ปลาปีศาจ แซ่บครับผม เนื้อสิคล้ายๆ เนื้อไก่ แต่ก็บ่มีกลิ่นคาว โอเคอยู่ครับ เพียงเดียวเนื้อมันหน่อยเฉยๆ คลิปนี้ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ของผมนะครับผม ขอบคุณครับ